สวัสดีครับผม Noicy Game เองนะครับ วันนี้ก็มาเล่น Friday Night Funkin' นะ เออ เป็นเกมแนวแรปแข่งนะ เออ ผมก็เคยเล่นไปแล้ว อี พี หนึ่ง ไปดูกันได้ ย่าเมนจ้าเพลงเขาก็มันดีนะ ผมก็ได้ไปฝึกมาก็ไม่ได้ไปฝึกอะไรเลย เฮ้ย อะไรเนี่ย Lazada อ่า เราผ่าน tutorial week หนึ่งแล้วใช่ปะ
เอาใหญ่บอกให้ไป
แล้วก็ week สอง
ไปสิสวดมนต์
นี่ก็อันนี้สปุกกี้มอนนะ สองสองตัวนี้ชื่อว่าสเก็ตกับปั๊มตัวด้านบนชื่อสเก็ตด้านล่างคือปั๊มสปุกกี้มอนเลย เอา hard hard จะรอดปะวะ ลองดู เฮ้ย มันเพลงสปุกกี้นี่หว่า ตัวละครสปุกกี้สปุกกี้ตัวละครสปุกกี้ อีอีอะ อืมรอดปะวะ โอ้มันมันยากมากๆท่านผู้ชม มาเล่นผมละ โหมันจะเหมือนคุณพ่อวะเนี่ย คุณพ่อยาก
ข้าแต่พระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสงฆ์เจ้า
โอ้โหตายแน่
ข้าพเจ้าขอน้อมอัญเชิญเทพยดาเจ้าองค์นี้
เอเดอีอีโอดโอดอีอีฮ่าฮ่า
โปรดได้เสด็จมาบังกล่าวสวดมนต์ของข้าพเจ้า
เยี่ยม
ขอให้อนุโมทนาและประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญข้าพเจ้าขอขมากรรม
มาเลย อือ วู้วู้อะไร
ประการใดที่ข้าพเจ้าได้กระทำไว้ผิดพลาดประการใดด้วยกายวาจาและด้วยใจที่ดี
วู้หมาป่าวู้
ตั้งแต่อดีตชาติเป็นต้นมาจวบจนในวันนี้ ทั้งที่ตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดี
มาเลยลากยาว
ทั้งที่รู้เท่าถึงการก็ดี
เสียงต่ำลงมาทันที
รู้เท่าและรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี ทั้งที่ระลึกได้ก็ ก็ดี
ได้อยู่
ทั้งนึกไม่ได้ก็ดี ทั้งที่
ปรับเสียงเพื่อนนึง
ขอให้ทุกๆพระองค์จงโปรดเมตตาอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญข้าพเจ้าขอถวายพระพรของทุกๆพระองค์จงทรงพระเกษมสำราญจงทรงพระชนอายุยืนนาน
มาเลย เสียง
จงทรงพระยาบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ
ชิวๆเพลงแรกมา
ขอพระองค์ท่าน สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์
เพลงนี้เซา
ได้ตามสุขี
เซาที่แปลว่าทิศใต้ใช่ปะเซา
และเตโชปริยญาณ
เซาเวทเซาเวทไม่ใช่เหรอ
ขอให้บังเกิดดวงตาเห็นธรรมได้สำเร็จมรรคผลนิพพานเทอญ
มาเลย เฮ้ยเพลงนี้ ได้อยู่นะ
ข้าถวายพรพระองค์ ขอให้แก่ไหนเจ้าคะอยู่ที่ไหนขอให้มาเล่นสวดมนต์
เฮ้ยผมชอบว่ะเพลงนี้ เฮ้ยเมื่อกี้ girlfriend กลัวด้วย
ที่ได้ภาวนา และพระ
เอ้ย รอด รอด ผมจะไม่ตายเว้ย เพลงสามไม่ไม่อาจจะตายก็ได้ นี่ขนาดเพลงสองเนี่ย
อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ
สปุกกี้มอนเต้นสปุกกี้มอนได้
อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิ
สามร้อย บี พี เอ็ม โอ้โห
สัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อุ้ย
พุทธังภะคะวันตัง
ลืมกด มัวแต่มอง บี พี เอ็ม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
หืมสกิทขนาดแกตายแล้วนายยังยิ้มอีกเหรอ
สาวกสังโฆสังฆัง
ไม่ใช่หมายถึงเอคะแนนด้านล่างนะ ไอคอนด้านล่างอะ
คุณังอะหังวัน
พลาดก็ไปเยอะเหมือนกัน
อุปัชฌาย์อาจาริยะ
มันเสียงอะไรนะ B B D D เออ อะไร ไม่กอดอะไรวะเนี่ย โหมด hard นะท่านผู้ชม ทั้งหมดนี่โหมด hard อู้ตัวอะไรเนี่ย หัวมะนาวเหรอ
วันทามิพุทธังสัพพเมสัพพังขมัตเมภันเต
โอ้เชิดเสียงน่ากลัวมาก
เต วันทามิสังฆังสัพพเมสัพพัง
โอ้กดผิด
พุทธังสนังกัจฉามิ
เฮ้ย เสียงคนเลยเหรอ เฮ้ยดีว่ะ
ทุติยัมปิพุทธังสนังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมัง
โอ้โห
ทุติยัมปิสังฆัง
ผมแปลไม่ออกนะ เกนโด เอ้ยเด็กเกนโด อันนี้มันผม แปลออกไปประตูมืดอะไรสักอย่าง <laughs> ประตูมืด
ติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ
เฮ้ย มาว่ะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณ
มาเลย
สุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ
เฮ้ย เราจะกินแฟนใช่เหรอตุ๊ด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  มันอ้วนนั่นแหละ เฮ้ย มีอะไรด้วยลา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  ตายแน่เพลงนี้
โตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโน
โอ้โห ตายแน่ มันกระตุกอะ
โตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถาริสบุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนย
มันจะโหดร้ายไปไหมในเพลงนี้
อัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเขตังโลคัสสะ
โอ้ยพลาด
อะระหุงสหสัมภปินิมิตสาวุทันตัง
ไวจัง
ตลังอุทิตโคลตเส
ผมกดพลาด
ทิตัมมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาราติเรกัมปิโยกินตกาปรัตติ
มาเลย
ปนารุมัตโตโตจัตตาริยคัน
เอาสดใสจัง สดใสเฉย
วามุนินโทตันเตชะสา
มันดูสดใสแปลกๆไวแปลกๆ
นาลาคิริคัสวรังอติ ตัง ทาวกิจากมัสนีวานังมหิตังเมตาปุเสสุ
โอ้โหไวขึ้น รอดไหมเนี่ย
โตตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิ
อืม
กะสัมมติหัตถาสุโนชยันตังโพรันติโย
ลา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 ด้วย
อิทิปิสังสตโนทิตวามุนิ
ไวขึ้น อย่าใจเย็น
ปรานิกาตวานะสัพพันธรัต
มันจะมันจะฆ่าผมได้แล้ว
สันเต
อืม
ทิตวามุนิโตตัน
โอ้โห จะตายแล้ว
สัจจังวิหายมติสัจจากมังทะเกตุวานา
โอ้โห รอด มอนสเตอร์ แกนี่มันชื่ออะไรกัน เลมอนเหรอ เดมอน เลมอน มาวิต่อไปเลย พิโก้ เอ่อ ตัวนี้พ่อหนุ่มนี่ใคร พิโก้ มันชื่อปิโก หรือว่าพิโก้ ผมเรียกมันว่าพิโก้แล้วกันว่าไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่า แน่นอนนะ คนอย่างผมมันต้องหลบโหมด hard เว้ย เออ คนจริงต้องโหมด hard เว้ย มือถือซะด้วยจะรอดปะเนี่ย
อธิคเมยนะ
พ่อหนุ่มปิโก
มหาการุณิโก
เฮ้ย มันอัดอยู่ปะเนี่ย อย่าอย่าโกปิโกอ๋อ จิ๊บเจี๊ยกก็ปิโกเจี๊ย ก็ติ๊กก็เจี๊ยเจี๊ยก็เมื่อกี้กระตุก เฮ้ยผมดีหนูเอามินินัมเบอร์ ติ๊ดติ๊ดปิ๊บปะตายติ๊ดติ๊ดตายติ๊ดติ๊ดติ๊ดตายติ๊ดติ๊ดโอ้มันกระตุกอ่ะ โอ้โห ไอพ่อหนุ่มคนนี้มันก็คล้ายๆเราอยู่นะ สูงๆเข้ากันเลย หรือเปล่า หรือมันสูงกว่าเรา ผิดได้ไงเนี่ย พูดน่ะซี่นานาชานามาไน โอ้ย โอ้โห มันตกอะ โอ้โห มันกระตุกครับผู้ชม เฮ้ย ที่ผมตาย ผมไม่ได้ ผมไม่ได้กากไว้มันกระตุกอะ เชื่อผมดิ แล้วมันช้ามาก ดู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 ใช่ป่ะ กระตุก